กินกินลากินสำบายดีพี่น้องฝนฝนมาแล้วเด้อพี่จตุพงษ์
สวัสดีค่ะ ฝากเพจฝนฝนอุบลด้วยนะคะ
เอาเอาเอากดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตาม เอานี่เด้
ที่ดีมาก
ป้าดคือได้ใส่เสียคือกันกับแม่ฝนฝน
เดี๋ยวอันละหน่อยฮะเมื่อกี้เห็นไอ้คือจังบ่เห็นถือโทรศัพท์บัดเห็นอันนี้
อย่าว่า เสียสีแดงว่า
อีหล่าน้อยคือถือโทรศัพท์เป็นไว้
เอ้าก็ฮู้อยู่เด้ว่าถ่ายอ้ายก็คนสิบ่เบิ่งก็เลยบ่ถือใส่
เสียงล่ะ ลายเสียงออกคือแหบ
แม่เป็นแม่ให้ตันดังให้แบบ
เสียงแหบ
มหาเสน่ห์
ยายมันเป็นไข้ก็เลยกินยาอะไรไปแต่เมื่อคืน
แม่กินยาที่เป็นมือหมู่บ้าน
สวัสดีครับ
อ๋อพอหยุดว่าเข็มกับมนชัยได้มาบ่น้อ
ได้นอนบ่นี่
เอ้ยพ่อแก้มอยากกิน
น้อพะนะ
กินบ่ลูก
อยู่ใกล้บ้านบ่
ใกล้บ้าน
กินเลยลูกเอาพ่อสิ
เต้า
อ๋อ
แกะให้
โลนี่ล่ะ
พอจะวางที่
เอาไหม
คือบ่
ดอกว่าฝน
แกะได้ไหม
พิมพ์ลงกลุ่มแหน่มาเล่นบ้านอ้ายเด้อหล่ะโทรมาหาแหน่คือบ่ว่า
ฝนมาบ่น้อน้อเข็มกับมนชัยคือบ่มา อ้า
มาเล่นบ้านเด้อคือบ่ว่า
มันบ่รู้จักว่าเข็มกับมนชัยได้มา
บ่กินหลายดอกข้าวก็ได้อย่างมากก็สองสามปั้น
มาอยู่แต่บ่ได้ขึ้น
สำพอพอหยุดว่าอยู่
เอาถ้วย
ฝน
พ่อ
แม่น
ฝนมาบ่น้อเพิ่นถามหาลูกสาว
มาถ่ายคลิปซื่อๆมันอยู่ไกลบ้าน
บ่ได้ไปย่างตลาดเนาะลาดหน่อยสิ
เพิ่น
อ๋อ
ชวนไปบ้านบ่เนาะ
ฮะ
มาตัวละ
ลาดหน่อย
ฮะ
บ่เปลียงข้าว
เอ้า
เงินกับว่าคืน
ขนาดอายยังบ่ชวนเห็นบ่
บ่ได้ขึ้นพ่อบ่ได้ขึ้น
แล้วแต่
อย่างอะไรนี่ที่มา
เอากินหมาก
สิไปบ้านคนอื่นบ่ให้คนอื่นไปบ้าน
เออ
ย่างตลาดสิ
ข้อยย้านเขามาเกิงหนึ่ง
นี่เด็กกาล
แม่นผู้ใด
ยังแม่
มื้อใดคันว่าในเบียร์นี่ดอก
อุ้ยพ่อเข็ม
จักคนจ้ะ
ค่ะลูก
อุ้ยมารอแต่
อย่าเป่าคนละเทคเพลงนี่อุ้งอิงก่อน
ไอ้
อืม
บ่อยากแค่ละ
บ่ก็บ่อยากถ่ายมันคือกันบ่อยากเล่นนำคือกัน
บ้านทางอุบล ว่าโอ้ยคักแต่ว่า
ใช่ละเนี่ย
แต่ให้หยังเขาบ่ได้เล่นนำ
บ่ เออมันมันหยอกคนมันหยอกแรงแรง
เอื้อเอ้ยสมน้ำหนาอีกอีก
สิ ถูก
ซาให้แล้วซะโลด
เออนั่นนั่น
ถึงยัง
เห็นบ่นี่ฟาดคืนเด้นี่
มันอยากถึงดังได้นั่นเลยล่ะ
มาหนวดปลาหมึกตินี่
ปล่อย
นวด
ไอ้ลาอยาก
ลูกปล่อยปล่อย
ปลาหมึก
ส่ำสองมือพู้นเดะนี่
ลูกปล่อย ปล่อยลูกปล่อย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 ลูก
<laughs>
เบิ่งเบิ่งสิให้ตีคือน้องนะ
เอาเอาเอา
แม่แก้มไปใส่
มา
ตี แท็กทีมแท็กทีม
ใส่ไปแล้วบอก
อ๋อ ยังบ่ทันเบิด
อะ
โอ้ยเบิ่งนี่
กินก่อน
เออ พ่อแกให้อยู่
ถ้ากินหมากบัวได้หน่อย
ถ่ายบ่นั่น
บัวค่ะแล้วนะเด้
คือบ่ถ่าย เอาอีกจักสิบคลิปก็ได้ตัวถ้าสามนาทีนึง
มาบ่เต็มหัวมาครึ่งเดียวนึงลูกเอา
ยูโรอยู่
ฮะ
กินตาม
ไสยูโร
กินตามนี้นี่ล่ะ
ยูโรน
เออเอา
อยู่ในเต็นท์
ยูโรคือว่ารถทัวร์มาจอดเป็นหยัง
ไว้ยูโร
รถทัวร์หยังมาจอด
ว่ามาหาอุ๋งอิ๋งรถทัวร์มาจอดพะนะ
ดราม่าเออเออ
เอาไปเอามา
ดราม่า
ลูกสาวหลานสาวข้อยเลยสิบ่มีหมู่
แม
เออ่
น
เออเขาไม่อยากเรียนน้ำหลาวอ่ะ
หมู่มาหาบ่ได้ติ
โอ้ว้ายผู้ใดสิอยากมาเล่นนำมาก็ทัวร์ลงผู้
เออ
โอ
เออ
ใดมาก็ทัวร์ลง้ผู้ใดมาก็ทัวร์ลง
เออ ดราม่าเดี๋ยวนี่เดี๋ยวถามพี่หมอนอิงดู
จนไห้
สวัสดีค่ะ
เออ
บ่
เออให้แล้วเมื่อคืนนี่
ผู้ใดให้ยูโรบ่ให้
ยูโรแหล้ว
ลูกชายเจ้านั่นแหล้วพระเอกเข็ม
มันบ่กล้ามาเล่นนำอีกแล้วบัดนี้
โอ้ทัวร์ลง
ทั่วลงแล้ว
บ่เป็นหยังดอกอยู่
มาก็ทัวร์ลงมัน
เออ
ในอั่นอยู่ทางในเรารู้กัน
อัน
ทางหลังเขาเจ้าบ่รู้ดอก
เอฟซี ว่า บอกยูโรไปหาพอละเลยพะนะ
เออ
ให้พอละด่าเลยพะนะ
อืม
<laughs> เอฟซี บอกให้ยูโรมาหาพอละ
มันอ่อนอยู่บ่มันอ่อนหรือมันแก่นี่
ลูกชายพอละถึกดราม่า
เฮ้ยล่ะคือสิหูล่ะหัวแต่บ่หู
ทอดหมากบัว
คือสิบ่เล่นนำ
ยูโรไห้แม่ลูกเมื่อคืน
เขาเล่นนำอยู่
ไห้จนไห้เด้หมู่บ้าน
เออ
เขาเล่นนำอยู่แต่เขาสิบ่กล้าเล่นในกล้องนะ
ยูโรไห้นี่ได้ถามพี่หมอนอิงเบิ่งเปียงยูโรไห้
คุณแล้วถ้าได้พาไปอ่อยไปซื้อขนมอยู่เซเว่น
เออ เออ
เอาติ
อีหลี
ออยไปซื้อขนมพร้อม
เหลืออีกเม็ดหนึ่ง
โอ้
เด็กน้อยเขารุ่นเดียวกัน เขามาเล่นนำกันเจ้าของบัดสิตาย
อืม แม่น
อีหลีบ่แม่นหยังดอก
เอาเอาบอกบอกแหน่อ่านละ
ก็คือจั่งเรานี่ล่ะเราก็
อืม
คือจั่งหล้าน้อยนี่มาหาไอ้เข็มนี่ล่ะ
แม่นหยอกกันอยู่จั่ง
นี่
อันนี้มันบ่ได้หยอก
ซี้แหล้วว่าติ
เฮ็ดจั่งใด
อันนี้มันจับ
ก็สิว่ามักมักกันละอีกแล้วว่าติ
เบิดแล้วลูก
มักกับพระเอกเข้ม
เบิ่งสิไปหา อั่น สงสัยสิอยู่หน้าเวที
คันแม่น
เดี๋ยวสิไปหามาสู่
คันแม่นเรารุ่นเดียวกันก็สิยากอยู่ก็สิไปถ่ายบ่ได้คือเก่า
แม่น
อายุมันคนละรุ่น
บ่ได้แหล้ว
เป็นดีแหน่แต่คนละรุ่นนี่คันแม่นรุ่นเดียวกันบ่ได้เดะนี่
เออ บ่แล้วจับมือก็บ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้เดะนี่ เขาหยอกกันเด็กน้อยมันบ่มีผู้ใดสิมาจอบเบิ่งไผดอกผู้ใหญ่ก็อยู่ตาเป็นหาบ
อืม เออเต็มเต้นอยู่ว่าติ
เอาเออ หมู่เจ้าว่าหมาบ่ตั้งอยู่นั่นมีแต่ผู้ใหญ่ตั่วหั้น
<laughs> เห็นบ่เห็นบ่อ่านละว่าแล้วเห็นบ่พี่น้อง
แม่นบ่ซั้น
ติดไข้ซื่อซื่อบ่เป็นหยังดอก
แม่มาน้ำไผ่จ้า
มากับหมู่หลายคนเออ
เนาะ เนาะหมอน
มาหลายคนอยู่
หมอนอิง หมอนอิงสุดที่รัก
เบ้
เบิ่งพี่น้อง
ยมันอิงสุดที่รักพะนะ
อุ๊ยใส่เสื้อคือกัน
พ่อพ่อหัว
เนี่ยนะถ่ายรูปไว้เนี่ย
หูนั่นเก็บไว้
แม่คือบ่มีมือล่ะลูก
บ่
เดี๋ยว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 ถ่ายกล้องหน้า
เพิ่นเพิ่นไอแหมว่าหั้น
ก็มาตัวนี้แม่
แหน่ลูก
บ่พ่อ
พี่หมอนอิง อุ๊ย หวัดดีค่ะหวัดดี
พี่สวัสดีค่ะ
หมอนอิงเพิ่นไอว่าหั้น
ยูโร
เพิ่นย้านอ้ายติดไข้นำเพิ่น
เบิ่งหน้าเลาเลา
อะบ่เป็นหยังดอกประสาติดไข้แต่ติดใจอ้ายก็ติดมาแล้ว
โอ้ ยคักเนาะคาดล่มนี่
ขี้เดียด
คาดล่มนี่ว่าธรรมดาไม่ธรรมดาเลย
พ่อเป็นบาปป่ะพ่อ
ยังติดได้หลายกว่านี้
ติดยังพ่อติดยัง
ติดใจ
เออ
เอ้ย
แล้วไปสั่น
อุ้ยหนาวพอได้กล่องไปก็เถ่าใช่ปะ
แม่ให้เห็นแน่
โอ้ย
เอากล้องหลังเอากล้อง
แต่ว่าต้นจริงเพิ่นว่าบ่เถ่าเลย
ตาแม่ตื่นแม่ไหวล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเท้าเถ่า
อีหล่า อีหล่า
ตาไม่กินกับตาตูบ
อีหล่ากินบัว ยางแคบ
แม่นี่ค่ะ
เอาถือไว้สิไปหามาให้น้องอีกเครื่องหนึ่ง
ที่หูว่าเสียบ
เดี๋ยวรอ check sound ครับพี่น้องรอ
เสือ ใส่เสือคือกัน
check sound
มาหาลูกสาว
คือเสื้อสวยแท้วะ
แม่กดแม่ แม่กดอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ไปใส่ละบัดนี้พอขวัญไปอีกแล้ว
นะ
แล้วคือยางจังสัน
จำอยู่สั่น
ตาม
เสือไหม
ไปวันที่นี่
เสียแดงใจไว
เสื้อจั่งซี้
เสือมา
ใส่
้
ส่งมาจากกรุงเทพค่ะ
ดีเนี่ยมันเป็นตาใส่ดีมันมีผ้า
ไปแล้วพี่น้องไปไสน้อบาดนี่
ใส่นี่ลูกเหลืออีกเครื่องหนึ่งละอีกเครื่องหนึ่งลูก
<laughs>
เครื่องมากันนี่ละคุณแกกินบ้านเอาพี่น้องบ่มีหยังคลิปนี่อุ๋งอิงกินบัว
แม่หน่อยหวัดดีค่ะ
แม่หน่อยสวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่หน่อยครับผม แม่หน่อยนี่เป็นแม่ของอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นแม่แท้ๆเลยนะครับ พี่น้องครับ
จังสันบ่พระเอกเข้ม
หัวอีหยังอีกทั้งนั้น
ว่าไม่ก่อนน่ะ
อันแม่หน่อยนี่เป็นแม่ของอุ๋งอิ๋งครับ เป็นแม่แท้ๆเลยนะครับแม่หน่อย
โอ้ย
นี่ล่ะเพิ่นเวลามากับอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็สินั่งหน้ารถมาครับนะครับอุ๋งอิ๋งก็สินั่งข้างหลังจักหน่อยจักหน่อยเพิ่นก็สิเข้าเต้นนี่แหละครับนี่เต้นเต้น้
โอ นี่ว่าเต้นนี่ว่ะ
ครับ
โอ้ยกะสิอ่านสถานการณ์ไงโพด
อธิบายพี่น้องหาลางคนเบิ่งแต่คลิปได้บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังจังไดมาจังใด
ซุปตามาแล้วบ่
เออจังสันบ่
นะครับ นี่ล่ะอันนี้แม่น้อยนะครับ เป็นแม่ของน้องอุ๋งอิ๋ง
เอานั่นเดนั่นเด
ฮะ
ผู้นั่นเดผู้นั่นเดเป็นหยัง
อันนั้นพ่อเอกนะครับ เป็นผัวของแม่น้อยครับผม
โอ้ยเนาะ
อิ๊ว
แม่
ไอ้ว่าจังไดแต่น่ะก็เว้าตามความจริง
เบิดน้ำเบิดตอนและบ่
เมื่อนำเมื่อตอน
จ้า
พ่อ
ถ่าย
พ่อพาเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดงาน
คุณเองถ่าย ให้ลูกนี่ลูก
เอาพ่อมาเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดงานเพิ่นนะ
เอา
ก็พ่อเฮ็ดงานอยู่เด้ลูกตอนนี้ก็ได้ถ่ายคลิปอยู่นี่แหม
ไม่เฮ็ดหยังบ่มาเฮ็ดงาน
อืม
อึ้งกับคำเว้า
ว่า
<coughs> จัดตัว
จักสิตอบจั่งใด
เนี่ยถ่ายรูปสิครับนี่
เอ้า
โอ้ถ่ายรูป
โอ้แต่ถ่ายคลิปเพื่อนกับสิจับคือเฮาเนี่ยพอ
โอ้เออเออแม่นอยู่กำลังสิท้วงกำลังสิท้วง
มานี่เขาถ่ายคลิปนะ
อืม
เออมื้อนี้บ่ได้ขึ้นเวที
อันอันอันนี้อิหยังพ่อนี่ อันนี้อิหยังครับพ่อนี่
พระเอกเข้มพระเอกเข้ม
อันนี้เขาเอิ้นหยังพ่อนี่พ่อเฮ็ดพ่อฮู้บ่นี่
ขึ้นตลกขึ้นตลกเลย
นิ้วมือพอนิ้วมือ
ฮะ
ขึ้นตลก
นิ้วมือ
บ่แม่นบ่แม่นเดี๋ยวถาม
เลยคันบ่ได้ขึ้นรถแห่
ครับครับ
เออ
เดี๋ยวผมถามพ่อก่อนพ่อเฮ็ดแนวนี่พ่อเอิ้นเอิ้นมาหยังนี่พ่อเอิ้นถือบ่นี่พ่อบ่พ่อต้องตอบได้เด้พ่อเฮ็ดพ่อต้องตอบได้
อุ้มมาชักพระทำขาดเถอะเด้ พอตอบว่าเลยแล้วพอดี
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์
อ๋อ
อาจารย์ธัญ
สัญญาหัก
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์สัญลักษณ์
สัญญาหัก
มาได้สีใหม่หมดเด้
สีเมืองใหม่
สัญญาฮัก
แมนหมองผู้ยอดรวยหมดเด้
มีมาแต่อุดรพุ่นนะ
ปาดเห็นบ่เพิ่นมาแต่ศรีเมือง
ฮะ
ฮะ
ใหม่
บ้านอยู่ผู้ยอดรวย
ผู้ยอดรวย
ปาดเพลงตัวนี้โอ้เพลงตัวนี้พระเอกเข้ม
อันเพลงดังๆตอน บ้านของพี่วิว
บ้านบ้านเนาะบ้านน้องบิวอยู่บ้านน้องเชือก
อืม
แต่บ้านพ่อเนี่ยเลยเข้าไปอีก
อืม
โอ
อยู่หม่องผู้ยอดรวยเลย
้
โทรศัพท์นี่เนาะเอาใจยาก
แม่งดุดข่อยละเอ้ยแม่งดุดข่อยละ
อันภูยอดรวยภูยอดรวยนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวบ่บ่พ่อ
ถามพ่อแล้วเบิ่ง
ผมก็รู้จักภูยอดรวยตอนนั้นบิวเอามาร้องนี่ล่ะ
เวลาใส่สุดนี่มันก่อมันม่วนกันมันก้อมันอยู่นี่มันกัดบัดนี้ประมาณ
ว่าภูยอดรวยก็มี เนาะอีหล่าเคยรู้บ่ก็เออนั่นเนาะพ่อก็หั้งก็รู้
ตอนนี้
หั้งก็รู้คือกัน
มื้อนี้ดีแน่มีคนพากย์ให้พร้อม
เออ
เออนั่น
ใครเนี่ย
แล้ว
พอพอมาสุมือเลยเด้อพออย่าลาไปหาหมออะไร
โอ้ย
มีผู้ มีผู้บรรยายให้เฮา
เออนั่น
เฮาก็เป็นผู้หน้าที่ถ่ายอย่างเดียว
แย่ไปเลยแม่แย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 ่
เอา
มาแล้วซองไม้สาว
อิหยังแหน่
แย่เขาอีก
อิหยังแหน่
เออเอาเอา
แย่เขาอีก แย่เขาอีก
เดี๋ยวแม่ เจ้ากัด
หมุนซ้ายลูก หมุนซ้าย
โอ้เออเออนะ
โอ้มีหมุนอีก แม่น
เออ
ผู้พอเข็มลอยรีมาในกล่องไหม
เจ้างูเห่า
เออ เอาเอา
ไม่สาวส่องไม่สาว
ไม่โอ้ช่องไม่ซาว
ช่องไม่สาว แม่น แล้วก็ล็อก
อืมสาวได้สาวเอานะครับ
สาวได้สาวเอา
เนี่ย ช่องไม่สาว
ลา